พี่น้องที่รักครับฉากนี้ คือหมู่บ้านไผ่ล้อมที่นี่ คือกระท่อมของตาโท ตาโทเป็นพ่อไม้ลูกติดพี่น้องครับมีลูกชายเป็นคนเดียวมีชื่อว่านายโกมิน โกมินมีนิสัยเกเรไม่เอาถ่านสักเท่าไหร่ วันนี้เป็นเช้าวันใหม่ตาโท ได้เรียกโกมินเข้ามาพบ พร้อมมาด้วยนายเปียกและนายภูลแก้วซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน มาพูดคุยเรื่องในการติดตามชมต่อมาสิครับท่าน งอว่าจะกล่าวควายตาโตผู้จนยาก จะกล่าวควายตาโตผู้จนยากต้องลำบากเงินตรา งอบอกว่าไม่ไร เพราะเมียรักต้องมาตายให้อะไร แสนจำใจเพราะจนไร งอบอกว่าไม่คู่ครอง ด้วยหลักรูปปลูกสร้างทางพิษพิษนั่งคิดคิดเสียใจ งอว่าครั้งใหญ่หลวง มีความรักมากล้นคนตั้งพวงเวลาลวงเสียดาย งอบอกว่าควายเวลา งอเป็นเศรษฐีมีศักดิ์ งอลีวะละเกตบอล อ่าเดลุกไอโกมิน มึงไอไปไหนแล้วเรากันแต่งตัวล่อ ชามาถึงการงานไม่รู้จักทำนี่ไปไหนแล้ว วัดดีอะพ่อกองไว้ตรงนั้นแหละลูกอ้าวทำไมอะพ่อฮะ ไม่ต้องมาทำไม่ตำลำโพงกับกู เห็นหน้ามึงและกูหนักใจทุกที แล้วพ่อจะหนักใจผมเรื่องอะไรอะพ่อฮะมึงแล่แต่ลูก โลกคนอื่นก็ทำมาหากินหากินติดสุจริต แต่นี่ได้มึงแมวไรทักอย่างเอาแต่นกกับร้อย มึงโรเรียกกันไอ้ว่าแต้วนี้ถ้าไม่ก่อนเวลากูเดินไปไหนก็ไม่เรียกกูว่าตาทู ไม่ได้เรียกกูว่าลุงลุงทู และชาวบ้านเรียกพ่อว่าอะไรอ่ะโกโทเลยลูก เรียกโอโทมั่งเถ่าแกโทมั่งไหนว่าโทมั่ง ทำไมเขาเรียกพ่อว่าอย่างนั้นล่ะพ่อฮะ กูรวยลูกทำไมก่อน มึงรู้ที่กันว่าสวนยางกูตอนนั้นไม่รู้เท่าใดต่อเท่าใด สวนปาล์มกูตอนนั้นไม่รู้เท่าใดต่อเท่าใด วัวชนกูตอนนั้นไม่รู้เท่ากี่ตัวต่อกี่ตัวแล้วเท่าไหร่อ่ะพ่อไม่รู้เท่าใดอะนะลูกอ้าว แสดงว่าพ่อรวยมากรวยเลยลูกทำไมก่อน แล้วทำไมพ่อตอนนี้ถึงได้จนล่ะพ่อสาเหตุที่กูได้จนเลยมันมีเพียงประการเดียว สาเหตุใดพ่อถึงได้จนล่ะพ่อเพราะว่ากูมีลูกเปรตเปรตแบบมึงเนี่ยลูก นี่หมายความว่าพ่อกำลังจะด่าผมใช่ไหมนี่กูแลกเรื่องจริง กูซ่าส่งไปเรียนหนังสือโรงเรียนตามนี้มึงว่าเรียนไม่ได้โรงเรียนบ้านบ้านโรงเรียนบ้านนอกมึงเรียนไม่ได้ กูส่งไปเรียนในเมืองหนูคิดว่าค่าเทอมแพงเท่าใดส่งให้เรียนแต่มึงไม่ใช่ตั้งใจเรียนเที่ยวหยอกพวกตีอยู่ก็ยังเที่ยวบายิ่งก็ยังเที่ยวต้มน้ำถมก็ยัง มึงจำได้ไหมสมัยวัยรุ่นกูปลูกดอกมาลีไว้เต็มบ้านเราไม่ไม่ดมเหยียดแมมไปดมเก้า เหยียดมันอยู่แต่มึงต่างปีพ่ออย่าพูดสิพ่อกูต้องแรง นี่การขอบเผือนกันมันแต่ว่ามึงขอบกับเอ่อผู้ใหญ่จิวนี่กูไม่ว่า มึงขอบกับปลัดวีกูไม่ว่าขอบกับผู้พันเชื้อไม่ว่า ขอบกับผู้ผู้ใหญ่รัฐควรเมาแบบนี้กูไม่ว่า หรือว่าพอกับพันเอกสุริยะช่วยบำรุงนี่ก็กูไม่ว่า ก็ก็จ่ารงนี่กูไม่ว่าแต่นี่ได้ไปกอบกับไอ้เปียกไอ้ปุ่นแก้วเห็นหรือไม่ แล้วมาอยู่บ้านเราว่างนี่สองคนนี่ถ้าเป็นพรรคการเมือง ก็ไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์เอ้าแล้วพรรคอะไรอะพ่อ พรรคอนาคตไหมอะลูกเอ้าทำไมอะหมดอนาคตแล้วก็ยุบซะแล้วลูกเอ้า วัดดีกับตาโตเออวัดดี ไอ้ปูนแก้วมันดีมีธรรมะกระวะไปลามาไหว้แต่ว่าไอ้เปียกกันไม่มายืนตั้งนานอะไรกับกูมใจมันแรง บ้าจริงคิดว่า มึงแรงกับเจ้ากองบ้านมั่งไอ้น้องเปียก นี่เรามาอยู่บ้านก็ดี แรงกับเจ้ากองบ้านมั่งเลยน้องอย่าไปใช้มันตลกคนเราถ้ามันรู้ซะมันแรงเองมันแหละ แรงกับมังตา กับเจ้ากองบ้านหลงแรงกับมังที่ Hello how do you do อะไรดาว พูดภาษาอะไรอะพี่เปียกฮะ I speak English พูดภาษาอังกฤษ yes โอ้ร้อยโอ้ แสดงว่าพี่เปียกพูดไทยไม่ได้ พูดไทยได้นิดหน่อย และภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เลยเอาลูกเอา ร้อยเปียกนี่คิดว่า ในมันว่าเปลือลูกเลยละเอียดใจ Hello how do you do Mister To Hello แปลว่าอะไร Hello แปลว่าสวัสดีแล้ว how do you do สบายดีหรือเปล่า แล้ว Mister โต Mister เป็นคำนำหน้าชายเรียกผู้ชาย Mister แปลว่าอะไร Mister แปลว่าผู้ชายเหมือนตาโตต้องใจคำว่ามิสเตอร์อ๋อนี่ตาโตต้องใจมิสเตอร์แต่ตาเป็นกูบังโคลนพูนแก้วอ่า และใจจะได้วางโคลนน้องเปียกเย้ว่าซาเตอร์เลยโบเออ นี่พอจ้างคิดมึงแรงได้น้องเปียกแรงได้ว่าบายบายไม่ใจยากนี่ สมมติว่าผือล่วงแรงได้มึงแรงได้ถูกป่าจ้าแรงแรงได้ถูกป่าจ้าหันเออ ก้าวสู้อาเซียนแล้วแรงไม่ได้ก็โบไต่องหันเออ สมมติว่าผือล่วงแรงได้มึงแรงได้เพนี่แรงได้ทั้งเพ มันก็มาลาก้อนนี่ภาษาอังกฤษว่าเพื่อลาก้อนภาษาอังกฤษก็ว่า goodbye goodbye เออ อ๋อ goodbye แปลว่าลาก้อนแต่ว่าลาก้อนภาษาญี่ปุ่นซาโยนาระอ๋อซาโยนาระเออ แต่ว่า ลาก่อนภาษาฝรั่งเศสมองตะเลชู อะไรก็มองตะเลชู มึงแน่ใจ แล้วมึงมีกล้องแต่ไหมแต่ว่าไม่มีกล้องแต่ใจกล้องกูไปพลางๆก่อนอ่า ช่วย ลาก่อนภาษาอีสานลาก่อนเด้อ ลาก่อนภาษาพระ ฮะเออ ลาก่อนภาษาพระ อ๋อนึกออกแล้ว ใจได้นึกออกกูลกชิดตาลวงเอ็มเว้ยอ่า ลาก่อนภาษาพระเลยปาวันตุเตอ่ามัน อ๋อนี่ภาษาอังกฤษแรงได้พี่แรงได้พี่อ่าคำว่าลูกเปล่านี่ภาษาอังกฤษว่าเพื่อ coconut coconut C O C O N U T coconut แปลว่ามะพร้าวอ๋อ coconut มะพร้าวแต่ว่ามะพร้าวอ่อน young coconut อะไรก็ young coconut Y U N G young แปลว่าอ่อนแปลว่าหนุ่ม อ๋อมันแปลว่าอ่อนแปลว่าหนุ่มเออ Y U N G young อ๋อ young coconut ก็แปลว่ามะพร้าวอ่อนอ๋อแต่ว่าอ่อนหวานเลยก็เบง coconut เบง coconut ภาษาอังกฤษนี่ไม่อยากไม่อยากพูนแกว่าถ้าว่ามึงแรงได้จ้องคำรับรองภาษาอังกฤษมึงแรงได้ สระอะไรมั่งสระอิงกับสระเออ สระอิงกับสระเออเออมันสระอิงนี่ภาษาอังกฤษว่าเพื่อแต่ว่าว่ายน้ำ swimming กำลังตำ doing กำลังเดิน walking กำลังวิ่ง jogging เครื่องบิน Boeing เนื้อหมูปลามาช่วยในงานกัวกลิงกัวกลิง ไม่อยากเว้ยแต่ถ้าว่าไอ้ไอ้ว่าเพื่อนถ้าว่าไอ้ว่าเพื่อนลงสระเออเราว่าส่วนใหญ่ก็ใจสระเออต่างพี่มันกังบากคนขับรถโชเฟอร์ คุณครู teacher ช่างตัดผม barber อ่าพระในวัดควรจ้างเหลืองเออเหลืองเออ ปอ father แม่ mother เออพี่เจ้า sister อ๋อไม่อยากประจ้างติด ถ้าสมมติว่าพี่เจ้าเราแกนุ่งผ้าตุ้งตึงเดี๋ยวนี้แกไม่ได้ใส่กางเกงในตึงเดี๋ยวนี้พี่เจ้าเราไปหนังที่เกาเอตึงเดี๋ยวนี้ผ้าตุ้งตกตองจางตึงเราเว้นในนั้นของพี่เจ้าเราทำเปลือไม่ไม่อยากฝุ่นแกเว้ยมึงกล้าไปกระสิบที่กลางงูพี่เจ้าแล้วมึงแรงเป็นภาษาอังกฤษเลยแรงว่าเปลือ sister sit down please โอ้โหฮีเบลอเธอเอาลูกเอา ว่านี่ไตมันพี่อะไรกินวะ กูว่าอะไรต้องสู้แล้วเออพ่อครับ ว่าเพื่อลูก วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกพ่อ นี่ไม่ความว่ามึงมีข่าวดีมาบอกกูถูกต้องครับ ข่าวดีไรอะลูก ฟังให้ดีพ่อนะ ถ้าพ่อได้ยินข่าวดีผมและพ่อต้องดีใจจนเนื้อเต้นอย่างแน่นอน ข่าวดีไรลูกบอกให้พ่อบายใจ พ่อครับ วันนี้ผมจะมาขอยืมเงินพ่อห้าพันข่าวดีอย่าแหมมึงเลย กูไม่มี นี่หมายความว่าพ่อโกหกผม แล้วมึงโลภหรือว่ากูฮอกมึงอะลูกฮะ ผมแอบดูสมุดบัญชีธนาคารพ่อเนี่ยพ่อมีเงินฝากสามหมื่นกว่าบาท ผมมาขอเงินพ่อห้าพันทำไมพ่อถึงให้ไม่ได้ มึงโลไว้กันนะลูกว่าสามหมื่นนั้นกูเก็บไว้มึงขาใจจ่ายในการจัดงานบวชให้มึง นี่หมายความว่าพ่อจะบวชให้ผม โต๊กตองลูกกูจะบวชให้มึง สู้โรไม้โกมินว่าผู้ชายเราแต่ว่าครบเกณฑ์บวชแล้วได้บวช พอเมนใจโจได้กอใจพระเรื่องลูกขึ้นสวรรค์ หมายความว่าพ่ออยากขึ้นสวรรค์ถูกต้องเลยลูก พ่ออยากขึ้นวัน พูนแก้วเฮ้ย มึงรู้ไหมว่าคนเราในเวลาขึ้นวันนี่ร่างกายส่วนไหนถึงวันก่อนเพื่อนอย่ามาเรียกที่มันตามปลีดปลีด ร่างกายคนเราเวลาขึ้นวันร่างกายส่วนไหนถึงวันก่อนเพื่อนหัวเลยน้องหัวเราหัวอยู่ชุ่งว่าเพื่อนต้องถึงวันก่อนเพื่อนมันไม่ใช่ปูนแก้วเอา แล้วถ้าปนั้นร่างกายส่วนไหนถึงวันก่อนเพื่อนข้าเออแต่ก้ามันอยู่ต่ำว่าเพื่อนนี่ มึงอย่าเตี้ยงนะปูนแก้วปันเพื่อจะไม่เด็กๆนะกูอยู่บ้านน้องแต้ว จึงที่นี่ห้องที่ติดกับกูพวกกับเมียเพิ่งแต่งงานกันไม่ไม่หันเออจึงที่นี่พวกกันนุ่มเมียกับเจ้ายายมาติดอยู่ห้องกูหันเออจึงคืนนั้นประมาณตีเก้าว่ารุงประมาณตีเก้าว่ารุงเออจึงที่นี่มึงเชื่อไหมอะพวกเมียกูนั้นเราแลกกันทุทีทุทีหันเออ จึงกูสงสัยว่าก็ก็อยากรู้อยากรู้ว่าก็ทำไรกันแต่มึงทำเปลือบังเอิญว่าตีกลางกว่ามีรูอยู่ช่องรู บังเอิญว่าตีกลางกว้านมีรูอยู่ช่องรูเออบังเอิญเปลือบังเอิญว่ากูจอ กูโชอันไม่ใช่บังเอิญแหละแหละอันมันอุบาทแล้วตึงปันผือต่อกูเอ็นเลยพูนแก้วเห็นอะไรพวกเมียกูนั้นแหละแกพาหมดเลยพวกเมียกูนั้นแกพาหมดเออ ซึ่งทีนี้พวกนอนบนเมียพวกนอนบนเมียเออ แต่ว่าเมียแกล้งพูนแก้วเมียแกล้งเปลือ มึงเชื่อไหมขนาดพวกนอนทับอยู่นะคนเป็นเมียชูก้าขึ้นมาเนี้ยหันเออ เล่เด็กเขาเห็นดูตอนเล็กชูตรงๆก่อนนะพอสักพักลืมเวน้อยๆปันเนี้ยปันเนี้ยปันเนี้ย มึงจะไม่พอสักพักผ่านไปประมาณสิบห้านาทีได้ลืมเวเร็วๆขึ้นเพื่อปันเนี้ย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 หันเออ แต่ว่าไม่ใช่เบก้าอย่างเดียวใช่คนเป็นเมียรองออกมากำหนึ่งกูรู้เลยว่าร่างกาย เวลาคนเราขึ้นวันร่างกายส่วนไหนถึงวันก่อนเพื่อนคนเป็นเมียรองว่าเพื่อโอ้พระเจ้าใกล้จะถึงสวรรค์แล้วโอ้พ่อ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  บ้าจริงกันวะ เสียเวลากว้างตายโอ้พ่อครับ ผมอยากบอกพ่อตรงๆว่าผมจะไม่ยอมบวชนะพ่อนะ แต่ผมจะมาขอเงินพ่อห้าพันผมวางแผนไว้แล้วพ่อ วางแผนไรอะลูก พ่อได้ยินข่าวไอ้มีชัยลูกยายหอมที่มันเป็นเด็กเลี้ยงวัวได้ไหม ที่มันอยู่เป็นหมู่บ้านเดียวกับเราเนี่ยมันทำความดีช่วยเหลือองค์ราชา องค์ราชาประกาศให้มันหนึ่งล้านบาทแล้วก็แต่งตั้งให้มันเป็นทหารมหาดเล็กด้วย แล้วมันเกี่ยวไรกับเราอะลูกนะ พ่ออย่าลืมสิ ว่าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับนายมีชัยเนี่ยผมวางแผนไว้แล้ว วันนี้ผมจะไปที่กระท่อมของมัน แล้วก็เอายาสลบเป่าเข้าไปในกระท่อมของมัน แล้วผมจะอุ้มไอ้มีชัยผูกติดกับแพ แล้วก็ลอยลงไปในทะเลเลยอ้าวแล้วแม่มาลูกผมจะบีบคอให้ตาย แล้วก็เผากระท่อมอำพรางก็ดี แต่มึงตั้มปนันมึงได้ประโยชน์ไร มีประโยชน์สิพ่อ พ่ออย่าลืมว่าผมมีเพื่อนบนอำเภอหลายคน ผมจะเอาเงินรางวัลห้าพันบาทไปจ้างเพื่อนผมนะ เปลี่ยนแปลงเอกสารบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเปลี่ยนชื่อผมจากนายโกมินเป็นนายมีชัย แล้วก็เข้าไปรับรางวัลแทนมันอ๋อในเมื่อตัวจริงไม่มี ตัวปลอมเราก็จะรับรางวัลอย่างสบายถูกต้องแล้วพ่อ ถ้าปนันมึงจัดการไอ้มีชัย กูจัดการใหญ่อ้อม แล้วคอยก้าวไปรับรางวัลปลอมกัน แสดงว่าตอนนี้ก็ไปยุบรวมมันปักเดียวกันแล้ว อุบาทจริงนี่ห้ามโรคเกียรติเฉยนี่คิดว่าบ่สู้ไม่ต้องแรงมาก วันนี้เราเดินทางทั้งหมดนี้ นะ จัดการตามแผนดีครับพ่อวันนี้เราจะรวยกันแล้วตามพลันเดินทาง งอตกยามคำยำลึก งอเรียกว่าดึกสงัด ตกยามคำยำลึกดึกสงัดเลยลิ้นมาตั้งซี งอนนี้ก็ยางยองปอน มาถึงบ้านใหญ่อ้อมยามรับนอน ก็ไขว่ร้อนชุ่มไม้ก็บอกว่าได้รำควัน เปิดตู้ไขว่ซ่องเข้าไปที่ห้องนอน แล้วรีบร้อนยกมีชัย งอเรียกว่าจากแขน ผูกแผ่ตั้งมีชัยลอยไปพัน กลางร่างนันตาโต แกกับโลกข้าวทำงาน บีบคอยายตายแน่แล้วแล้วครับ มาที่พักหลอกวัง งอเรียกว่าคำสั่งสอน บอกมือทับจะไปดังเถื่อนตั้งงานและจะตั้งนิทานยกนิทาน งอว่าน้องสักจะบริการกับแฟนแฟน งอน้องสักจะบริการกับแฟนแฟน